ราศีกันมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานและบ้านเรือนที่อยู่อาศัย คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีกันตลอดปีพุทธศักราช 2568 สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีก็คือผู้เกิดระหว่าง 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม กับแบบลัคนาคือผู้เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วลัคนาเกิดท่านนั้นสถิตราศีกัน ตลอดปี 2567 ที่ผ่านมา พระราหูเล็งตำแหน่งเกิด ปัญหาความรัก ปัญหาครอบครัวการค้าการลงทุนก็ถูกโกงถูกหลอกทั้งมิจฉาชีพทั้งคนใกล้ตัว เข้ามาปีนี้ 2568 ชีวิตราศีกันจะพบความเปลี่ยนแปลง เปรียบประมาณว่า ลุยดง ลุยป่าแล้วเข้าไปเจอสวรรค์วิมานชั้นฟ้าภายในเริ่มตั้งแต่มกราถึงพฤษภาอาจจะเหนื่อยหนักโดยเฉพาะเรื่องงานต้องรีบต้องเร่งและมีความเครียดพอ 5 พฤษภาพระราหูที่เล็งตำแหน่งเกิด ยกหรือย้ายไปเป็นเกษตรในเรือนอริส่งผลให้ชาวราศีกันได้อย่างเสียอย่างเหมือนที่ผมบอกอะเดินลุยป่าเข้าไปเจอวิมานได้อย่างเสียอย่างคืออะไรครับการยกหรือย้ายดาวใหญ่ดวงต่อไปนี้นั่นคือดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะในวันที่ 13 เดือนเดียวกันดาวดวงนี้ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุการโคจรครั้งนี้ประกอบพระราหูเรือนอริ ทำให้ราศีกันท่านมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องงาน หรือเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองกล่าวคือคนรักคู่ครองเนี่ยได้รับคำสั่งจากต้นสังกัดให้ไปประจำต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรือ ไม่เช่นนั้น ท่านกับคนรัก ตัดสินใจไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นซึ่งที่จะไปเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านที่สองท่านอยู่เนี่ยประมาณ 30-40 กิโลจะให้ไปเช้าเย็นกลับไม่ว่าจะแหกตาตื่นเช้าขนาดไหนก็ไม่มีทางที่จะไปได้ทันที่สุดก็เลยต้องตัดสินใจย้ายบ้านหาที่พักใกล้ที่ทำงานใหม่แล้วมาวันที่ 19 เดือนเดียวกันครับ ดาวใหญ่ดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์ย้ายจากเรือนอริไปเล็งลัคนาราศีกันโครงสร้างดวงดาวลักษณะเช่นนี้จะทำให้ราศีกันต้องเจอกับปัญหาเจออุปสรรคจากการโยกย้ายที่อยู่อาศัย จากการเริ่มต้นงานใหม่ สถานที่ทำงานใหม่เนี่ยอากาศร้อนจัดน้ำประปาไม่มี ต้องใช้น้ำบ่อน้ำคลองน้ำบาดาล เพื่อนร่วมงาน ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ นอกจากพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว วัฒนธรรมแนวคิดวิถีชีวิตก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ส่งผลให้ราศีกันย์ค่อนข้างจะอึดอัดแต่ต้องอดทน เพราะผลตอบแทนกับอนาคตนั้นดูสดใสเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เรียนว่าชีวิตราศีกันย์นั้นจะได้อย่างเสียอย่าง เหมือนต้องลุยป่าก่อนและไปเจอสิ่งที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากอิทธิพลดาวใหญ่3ดวง แล้วก็ยังมีมฤตยูที่สถิตโดดเด่นในเรือนสุภะ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เดือนสิงหา ดาวเสาร์ที่เล็งตำแหน่งเกิด เดินถอยหลังไปเกาะกลุ่มร่วมกับพระราหูเรือนอริ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนทำอะไรความอึดอัดกดดันที่กล่าวข้างต้นก็จะรุนแรงยิ่งขึ้น เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว กลับบ้านดีกว่าลาออกดีกว่ามั้งไม่อยากทนแล้ว หลายครั้งนี่ถึงขั้นเก็บกระเป๋าเตรียมยื่นใบลาออกเลย กระทั่งถึงเดือนตุลาครับ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุ เดินเร็วข้ามราศีเข้าเรือนราพะมาตรฐานดีเรียกว่าอุด อุดคำนี้หมายถึงความสว่างความสูงส่ง ส่งผลให้ราศีกันได้เงินก้อนใหญ่ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเร็วกว่าที่กำหนด จุดนี้เองทำให้ราศีกันเปลี่ยนใจ จากที่คิดว่ากลับบ้าน กลับไปตายรังกลับไปเริ่มต้นใหม่ไม่เอาแล้วครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า เพราะรายได้มากกว่าหลายเท่า ซึ่งถ้าเราอยู่ตรงนี้ต่อสักปี2ปีก็เห็นหน้าเห็นหลังล่ะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงมั่นคงแน่นอน ดังนั้นนำเรียนครับว่าชะตาราศีกันปีนี้ต้องรับการเปลี่ยนแปลงต้องเดินตามดวงดาว มีจังหวะมีโอกาสที่ทำงานอยู่ห่างไกลมัวแต่ห่วงบ้านเหมือนทหารห่วงเมีย ทั้งที่งานที่ทำทุกเมื่อเชื่อวันมองดูยังไงก็ไม่มีอนาคต พูดง่ายๆว่าไม่ยอมย้ายจะอยู่กับที่จะทำงานอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านคิดแบบนี้อย่าหวังเลยครับว่าชีวิตปีนี้จะรอด แต่ถ้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลง แม้ว่าต้องไปเจอปัญหาผจญกับความลำบาก อย่างไรชีวิตท่านก็จะพบความรุ่งเรืองตามอิทธิพลของดาวใหญ่ 3-4 ดวงที่ยกย้ายเปลี่ยนเรือนเปลี่ยนราศี ความรักครอบครัว พระราหูย้ายออกจากการเล็งตำแหน่งเกิด คนโสดราศีกันปีที่แล้วเนี่ยหาคนจริงใจทำยายาก แต่ปีนี้จะเจอคนใจใหญ่ประเภทสายเปย์ไม่ใช่สายเปย์เฮกอมนะครับ แต่เป็นคนที่พร้อมดูแลท่าน อยากได้อะไรแค่ท่านเดินผ่าน หรือเหลือบมองหยุดมองของสิ่งนั้น ก็จะมาหาท่านทันที หรืออย่างช้าที่สุดไม่เกินวันรุ่งขึ้น ที่สำคัญครับ คนสายเปย์ไม่ใช่คนเดียวนะ ปีนี้ท่านมีโอกาสได้เจอมากกว่า1คน เรียกว่าถ้ายังไม่ถูกใจคนนี้ เดี๋ยวคนใหม่ก็จะมีเข้ามาครับ ส่วนคนมีครอบครัวคนมี คู่ครองของท่านจะเป็นผู้นำโชคนำความสำเร็จความรุ่งเรืองมาให้ถ้าอยู่บ้านเฉยๆแล้วรู้สึกเบื่อรู้สึกตัวเองไร้สาระจังเลยอยากทำงานอยากทำธุรกิจแนะนำเลยครับปรึกษาผัวปรึกษาเมียพูดคุยกับเมียขอความเห็นขอแนวทาง แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คำแนะนำของผัวเราเมียเราคิดอะไรไม่ได้เรื่องแนะนำอะไรทำไปเจ๊งทุกทีปีนี้ไม่ใช่ครับหรือถ้าท่านอยากปรับเปลี่ยนอยากลาออกจากงานอยากขยายธุรกิจเช่นเดียวกันครับปรึกษาคนใกล้ตัวคือคนรักคู่ครองแล้วท่านจะเจอทางออกพบทางสว่างอย่างเหลือเชื่อนอกเหนือจากนี้ถ้าอยากลงทุนทำการค้าอะไรไม่ว่าเล็กหรือใหญ่จะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักผมแนะนำครับให้เริ่มต้นกันที่2คนแล้วจะพากันสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนอย่างน่าอัศจรอหันการันยอสุขภาพอุบัติเหตุเกี่ยวกับทรวงอก สุภาพสตรีราศีกันย์ปีนี้ต้องตรวจครับต้องดูแลเป็นพิเศษถ้ามีก้อนเนื้อเกิดขึ้นก็อย่าได้ไว้วางใจให้รีบพบแพทย์พบหมอโดยด่วน ส่วนคุณผู้ชายราศีกันย์ครับเกี่ยวกับปอดไม่ใช่ปอดแหกไม่ใช่โรคขี้กลัวแต่หมายถึงเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะชายราศีกันย์ที่สูบบุหรี่ไม่ว่ากำลังสูบหรือเคยสูบเช่นเดียวกันครับถ้าพบความผิดปกติต้องตรวจอย่าปล่อยทิ้งไว้กับถ้าเป็นไปได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเพศที่3ตรวจสุขภาพประจำปีนี้เน้นที่ทรวงอกเน้นที่ระบบทางเดินหายใจเป็นหลักเลยส่วนอุบัติเหตุระวังพื้นต่างระดับทั้งภายในบ้านในที่ทำงานระหว่างเดินทางท่านมีโอกาสที่จะสะดุดหกล้มโดยเฉพาะพื้นที่หรือตำแหน่งที่ท่านเดินเป็นประจำน่าเจ็บใจตรงที่เดินอยู่ทุกวันยังมาสะดุดยังเกิดอุบัติเหตุการลงทุนและโชคลาภครับ อย่างที่เรียนตอนต้น ถ้าทำงานประจำหน่วยงานเสนอทางเลือกไปประจำที่ลาวไปประจำที่เวียดนามคุยกับทางบ้านคุยกับครอบครัวทุกคนเห็นด้วยแต่ท่านเลือกที่จะไม่ไปอันนี้แหละคือการปิดโอกาสความก้าวหน้าดังนั้น ถ้ามีโอกาสตรงนี้ให้รีบคว้าเช่นเดียวกันถ้าคิดอยากจะลงทุนไม่ว่าอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนอกจากทำกับผัวกับเมียก็ให้มองที่เกี่ยวกับการเดินทางมองที่ต่างประเทศต่างจังหวัดเท่านั้นต้องอยู่ไกลบ้านห่างไกลถิ่นเกิดจึงจะดีมีผลกำไรให้ทริคนิดนึงราศีกันนั้นสัญลักษณ์ประจำราศีหรือกลุ่มดาวประจำราศีก็คือรูปผู้หญิงดังนั้น ธุรกิจการค้าการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับคนราศีนี้ต้องเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับการเงินเสื้อผ้าเครื่องประดับอันนี้ถือว่าถูกโฉลกกับคนราศีกันตามความหมายของกลุ่มดวงดาวประจำราศีครับท่านส่วนการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เช่นเดียวกันครับหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับรถ เกี่ยวข้องกับการเดินทางอย่างเช่นซื้อเลขท้ายทะเบียนรถคันที่ท่านใช้งานเป็นประจำมีกี่คันก็เลือกซื้อไปทำแบบนี้ก็จะมีโอกาสสมหวังมีโชคลาภสิ่งที่ควรระวัง2อย่างครับอย่างแรกให้เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางเพราะตามเกณฑ์ชะตาผมเน้นย้ำอีกครั้งอิทธิพลดวงดาวมฤตยูสถิตเรือนสุภะพระราหูเป็นเกษตรเรือนอริชีวิตต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจึงจะดี หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีงานเกี่ยวกับการเดินทางแนะนำถ้ามีงานนั้นก็เลือกงานนั้นถ้าอยู่กับที่ชีวิตก็จะอยู่กับที่ครับอย่างที่สองเตรียมพร้อมกับการปรับตัวไปเจอสังคมใหม่เจอสถานที่ใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยขอให้อดทนครับเพราะที่สุดแล้วท่านจะได้รับผลตอบแทนอันคุ้มค่าทำบุญเสริมชะตาดาวพฤหัสเดินเร็วข้ามราศีแนะนำหนังสือสวดมนต์พิมพ์แจกครับ พิมพ์แจกเป็นธรรมทานหรือถวายสังฆทานเกี่ยวกับเครื่องเขียนสมุดปากกาและยารักษาโรคเอาสิ่งเหล่านี้เป็นหลักอย่างที่เรียนเกินครึ่งของปีนี้ชีวิตราศีกันจะอยู่ไม่ติดที่ชีพจรลงเท้าล้อเคลื่อนเงินคลอดสร้างบุญกุศลลักษณะเช่นนี้นอกเหนือจากอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติให้ถวายบุญถึงดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุที่เดินวิปริตอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้จะส่งผลให้ราศีกันมีชีวิตมั่นคงไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไปเจอสิ่งที่ไม่อยากเจอไม่อยากพบแล้วก็จะมีความสุขอย่างที่ตั้งใจ อยากทำธุรกิจอยากลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อยากลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่าเพิ่งตัดสินใจครับถ้ายังไม่ได้ใช้บริการนี้ดูดวงวางแผนธุรกิจบริการที่จะทำให้ท่านรับรู้ว่า 1. พื้นชะตาท่านนั้นดวงท่านทำมาหากินทำธุรกิจแนวไหนรุ่งถ้าต้องการค้าขายออนไลน์หรือออฟไลน์ 2. อยู่ทิศไหนภาคอะไรจังหวัดอะไรแล้วดีถ้าต้องเปิดออฟฟิศบ้านเลขที่เท่าไรจึงจะส่งเสริมธุรกิจบริการนี้ก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนกับท่านครับข้อที่ 3 ปัญหาโลกแตกสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกคนต้องเจอคือเรื่องคนเรื่องบริวารตามพื้นชะตาของท่านต้องบริหารจัดการคนอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดหลักการนี้จะนำเรียนให้ท่านรู้ตัวตนที่แท้จริงตามพื้นชะตาคือถ้าดาวจันทร์หมายเลข2โดดเด่นทรงคุณภาพต้องบริหารจัดการด้วยพระคุณอย่าใช้พระเดชแต่ถ้าดาวอาทิตย์หมายเลข1โดดเด่นต้องบริหารจัดการด้วยบารมี โต๊ะทำงานที่นั่งสั่งการต้องสว่างต้องเจิดจ้าและวิธีเลือกบริวารวิธีเลือกคนช่วยงานถ้าเลือกชะตาเหมือนท่านชะตาแนวเดียวกับท่านดวงท่านตกลูกน้องดวงตกด้วยต่างคนต่างตกบริษัทเจ๊งธุรกิจไปไม่รอดครับแต่ถ้าเลือกบริวารพื้นชะตาส่งเสริมจังหวะดวงดาวที่แตกต่างกันดวงเราตกดวงบริวารยังเกื้อหนุนยังช่วยทำงานผ่อนแรงทำให้ธุรกิจองค์กรก้าวหน้าเดินต่อไปได้ ข้อที่ 4 สีส่งเสริมชะตา สีส่งเสริมธุรกิจนำเรียนท่านว่า สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยคุ้น เกิดวันอาทิตย์ต้องสีฟ้า เกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้าวันอังคารสีม่วงเป็นเดชนั้น อันนี้คือทักษะประกรณ์ให้ความสำคัญสีประจำวันเกิด แต่จริงๆแล้วคนเราตัวตนเรา มีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิด แล้วทำไมต้องยึดแค่สีประจำวันเกิดอย่างเดียว ด้วยความรู้ประสบการณ์การทำงาน ยาวนานเกินกว่า 20 ปีของผม สีส่งเสริมชะตาจะมาจากตัวตนของท่านนำไปใช้แล้วจะส่งผลดีกับชีวิตมากกว่า เช่นเดียวกับสีส่งเสริมธุรกิจ ซึ่งแน่นอนท่านก็จะได้รับคำตอบจากบริการนี้เช่นเดียวกัน และข้อที่ 5 ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ การจดทะเบียนบริษัท วิธีบริหารจัดการบัญชี และทิศทางการตลาด อันนี้คือแนวทางธุรกิจและการตลาดประกอบโหราศาสตร์ครับ ทั้งหมดนี้ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนธุรกิจ วันนี้พร้อมให้บริการ 3 ช่องทาง ส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์พูดคุยกับผมสายตรงทางโทรศัพท์ หรือเข้าพบที่สำนักงาน สนใจแอดไลน์หรือสอบถามได้ที่ 0817008644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีร่ำรวยมั่งคั่ง สวัสดีครับ